สวัสดีครับวันนี้มีสินค้าชนิดหนึ่งนะครับที่ขาดตลาดตลอดนะครับทุกครั้งที่ on air นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราผลิตมานานมากแล้วพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยครับในส่วนของเซ็ต Gold Caviar Premium Set นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น best seller ในร้าน Made in Beauty ของ Amado เลยนะครับเพราะว่าเป็นการจบครบในเซตเดียวจริงๆนะครับซึ่งเซตนี้นะครับจะเป็นการรวม Gold Caviar นะครับก็คือไข่ปลาคาเวียร์นะฮะแล้วก็ผสมกับทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ 24K นะครับมีตั้งแต่ cleansing นะครับที่มีส่วนผสมของ Gold Caviar นะครับโลชั่นนะครับโทนเนอร์เซรั่มนะครับแล้วก็ตัว sleeping mask นะครับซึ่งมีวิธีใช้อย่างละเอียดอยู่ด้านหลังนะครับถามว่าเซตนี้เป็นมายังไงนะฮะต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยไปเที่ยวประเทศเกาหลีนะครับและที่เมียงดงเนี่ยจะมีร้านนะครับที่ขาย Gold Caviar เนี่ยอยู่มุมเมียงดงและคนไทยเนี่ยจะไปต่อแถวซื้อเยอะมากๆจนเจ้าของร้านเนี่ยพูดไทยได้เลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เคยไปซื้อเหมือนกันครับแล้วก็พอรวมมาครับโอ้โหห่อผ้าอย่างดีครับเป็นเซต Gold Caviar แบบนี้แหละตีเป็นเงินไทยออกมาครับ 5,000 กว่าบาทน้ำตาไหลเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นนักร้องนะครับถูกจ้างไปร้องเพลงที่นู่นเนี่ยก็ได้แค่หมื่นกว่าบาทนะครับด้วยความที่คุณแม่อยากได้ครับก็เลยจำใจซื้อให้เต็มที่เลยแล้วฝังใจมากถ้าวันหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยเปิดบริษัทที่รักความสวยความงามเนี่ยนะครับก็จะผลิตครีมเซตนี้มาจำหน่ายให้เองซึ่งวันนี้ครับพอถอดสูตรออกมาครับให้เหมาะกับผิวคนไทยมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครีมเกาหลีเนี่ยบางทีเขาบ้านเขาเป็นเมืองหนาวนะครับก็อาจจะอุดตันได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะกับผิวคนไทยที่เป็นเมืองร้อนอย่างเรานะครับและนำมาทำราคาที่ 2,990 บาทวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับที่เดอะมอลล์บางกะปิครับสาขาใหญ่ของอมาโดนะฮะต่อแถวกันจนถึงหน้าห้างเลยนะครับแล้วก็ขายหมดในพริบตานะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นที่ร้อนแรงมากๆนะครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าผมขอรีวิวให้ดูสดๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมชอบมากจริงๆนะครับและตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Talk of the Town ของเราเลยเพราะว่าเป็นเนื้อครีมที่ผสมทองคำแบบนี้นะครับแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์คือมาร์กไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนื้อครีมเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับแล้วพอทาไปเนี่ยนะครับก็จะโบ๊ะหน้าไปแบบนี้เลยแล้วทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงครับแล้วล้างน้ำเปล่าออกนะครับพอล้างน้ำเปล่าออกเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับจะรู้สึกว่าผิวหน้าแลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับเป็นเซรั่มโกคาเวียนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอยนะครับใครที่มีในส่วนของริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นตีนกาเนี่ยนะครับก็เหยาะไปเลยนะฮะนี่เหยาะไปครับหรือว่ารอยหน้าผากนะครับเหยาะไปเนี่ยนะฮะเหยาะเหยาะเหยาะแล้วก็ทานะครับนวดนวดนวดไปนะครับแล้วก็จะมีร่องน้ำหมากนะครับเหยาะไปนะฮะพอทาต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับริ้วรอยจะแลดูตื้นขึ้นด้วยนะครับและจะรู้สึกว่ามั่นใจทุกครั้งที่ใช้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเซตนี้คือรวมมาให้แล้วครับ5ชิ้นจบครบในเซตเดียวนะครับยังมีอีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากแล้วขอเป็นตัวแทนพ่อบ้านแห่งประเทศไทยเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงที่รู้สึกว่าอยากจะใส่เสื้อนะครับที่เผยผิวเนี่ยนะครับและทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกล็ดทองคำแบบนี้นะครับเมื่อใช้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าผิวอีกฝั่งนึงนะครับแลดูชุ่มชื้นน่าสัมผัสแบบนี้นะครับวันนี้อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้เซตนี้จริงๆหนึ่งในผู้ใช้จริงที่ผมภูมิใจมากนะครับนั่นก็คือคุณบีอัมภัยรัตน์นะครับในวัยใกล้ 40 ปีนะครับพี่บีเนี่ยตั้งแต่มาทำงานอามาโดนะครับก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเองมานะครับแล้วก็ทำงานหนักนะครับแต่พอมาเจอครีมเส้นนี้ครับพอทาต่อเนื่องอย่างเป็นประจำเนี่ยนะครับผิวหน้าก็แลดูกระจ่างใสนะครับแล้วก็ตัวที่เซรั่มที่ผมบอกเนี่ยนะครับพอใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับริ้วรอยก็แลดูตื้นขึ้นด้วยจนทุกวันนี้นะครับพี่บีเนี่ยเที่ยวทุกคาเฟ่นะครับแล้วก็สถานที่สำคัญที่ท่องเที่ยวแล้วถ่ายรูปแล้วไลค์เยอะๆเนี่ยพี่บีไปทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะครับเป็นความภูมิใจของชาวอมาโดจริงๆแล้ววันนี้อยากแบ่งปันประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับให้ทุกคน